มาถักต่อกันนะคะ เราจบกันที่แถวที่ 48 นะคะ แล้วก็ครบ 4 แถวแล้วนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนสี เป็นสีที่แถวนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมิน พอดีเดี๋ยว ไหมที่จะมาต่อสีต่อไปอะค่ะ แอดมินจะใช้เป็นสีแดง ก็เลยต้องเปลี่ยน ที่ขั้นแถวนะคะ ให้เป็นสี อื่น ต่อไปแถวที่ 49 นะคะ เดี๋ยวแอดมินเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ แล้วก็เกี่ยวเปลี่ยนสีนะคะ แถวที่ 49 นี่ก็ยังถักเป็น X อย่างเดียวค่ะ ก็จะได้ที่ 84 84x นะคะ แถวนี้ แต่เราจะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีแดง นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ X อย่างเดียวนะ เดี๋ยวมินถักไปจนถึง ตัด สีส้มออก นี่ค่ะ เพื่อนๆถักต่อนะคะ ถักแถวนี้ด้วย x อย่างเดียวไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาถักแถวที่ 50 ด้วยกันค่ะ ไปแถวที่ 50 นะคะ แถวที่ 50 นี่เราจะถักด้วย 12x แล้วก็ A นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อ ด้วย 12xA นะคะ เหลืออีก 5 ชุดนะคะ แล้วพอจบแถวที่ 50 นะคะ เพื่อนๆถัก x ต่ออีก 2 แถวด้วยสีแดงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแถวที่ 51 52 ก็จะได้แถวละ 78x นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเปลี่ยนสีกันที่แถวที่ 53 นะคะ เพื่อนๆถัก 12xA อีก 5 ชุด แล้วก็ถัก x อย่างเดียวอีก 2 แถวนะคะ จนจบแถวที่ 52 แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกัน ตอนนี้จบแถวที่ 52 แล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 53 เปลี่ยนสีนะคะ แอดมินใช้เป็นสีเทานะคะ สีเทาอ่อนๆหน่อย แถวที่ 53 ถักด้วย 11xA ค่ะ ได้ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ แต่เปลี่ยนสีนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆถักต่อ 11 XA อีก 5 ชุดนะคะ จนจบแถวที่ 53 แล้วก็ถัก X อย่างเดียวอีก 2 แถวนะคะ 54 55 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักแถวที่ 56 กันค่ะ ต่อไปแถวที่ 56 นะคะ 56 นี่เราจะถักด้วย 10x แล้วก็ A ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 6 ชุด 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อจนครบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเปลี่ยนสีกัน แล้วก็ขึ้นแถวที่ 57 นะคะ จบที่แถว 56 แล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หลักสุดท้ายที่เป็น A อะค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องถักปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีแถวนี้นะ เดี๋ยวแอดมินใช้เป็นสีชมพูนะคะ เกี่ยวสีชมพูเข้าไปปิดนะ แถวต่อไปแถวที่ 57 57 กับ 56 เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ถัก x อย่างเดียว จะได้แถวละ 6 เท่าไหร่นะ 66x ค่ะ นะคะ ถัก x อย่างเดียวเลยนะคะ อีก 2 แถว แต่ว่าเราเปลี่ยนสีนะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวไปก่อน 2 แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาถักต่อที่แถวที่ 59 กันค่ะ ตอนนี้เราจะต้องถักไปอีก 57 กับ 58 นะ เดี๋ยวกลับมาถักต่อกันค่ะ ตอนนี้เราถึงแถวที่ 58 แล้วนะคะ ทีนี้ ให้เพื่อนๆยัดใย น่าจะยัดใยในส่วนขามาตั้งแต่ตอนที่เราถักมาพร้อมๆกันแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะเพื่อนๆเอาใยเสริมเพิ่มเข้าไปนะคะ ยัดให้เขาเต็มในส่วนขาเนี่ยค่ะ ยัดให้เขาเต็มทุกส่วนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราถักไปอีกแป๊บนึงเนี่ย เราจะเริ่มยัดเข้าไปในส่วนลำตัวแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือส่วนขาของเราเนี่ย เราจะต้องยัดใยให้เขาเต็มก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แอดมินก็จะเอาไปเพิ่มข้างนี้นะ มันจะแบ่งออกเป็นสองข้างนะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ยัด เข้าไปในแต่ละข้าง คือให้ในส่วนขาเนี่ยมันเต็มขึ้นมาจนถึงโคนขาเขาตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราเริ่มยัดเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของลำตัวตั้งแต่สีเหลืองขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะได้สวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาถักต่อกันนะ ต่อไปแถวที่59เดี๋ยวนะคะ59นี่เราจะถักด้วย 9x แล้วก็ A ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด6ชุดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ อีก5ชุดจนครบแถว เสร็จแล้วแถวที่60อะค่ะ ก็ถัก x อย่างเดียว 60x นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเปลี่ยนสีกันที่แถวที่61ค่ะ ต่อไปเปลี่ยนสีนะคะ เป็นแถวที่61เดี๋ยวนะ แอดมินเอาสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลไม่เข้มมาก แถวที่61 61นี่ก็ยังถัก x อย่างเดียวค่ะ ก็จะได้60แถวละ 60x นะคะ 61 ถัก x อย่างเดียว เดี๋ยวแอดมินถักจน ตัดไหมสีชมพูนะคะ เดี๋ยวจบสีนี้แอดมินจะเริ่ม ทยอยยัดใยแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแคบไปเรื่อยๆแล้วมันจะ ยัดลำบาก อยากจะให้แบบ มือเราล้วงเข้าไปได้ทั้งมืออย่างเงี้ยค่ะ มันจะยัดง่าย แถวนี้เพื่อนๆถัก x ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาถักต่อแถวที่62กันค่ะ แถวที่62นะคะ62นี่เราจะถัก 8xa ค่ะ ได้6ชุดเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ A นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆถักต่อ 8xa จนครบแถว แล้วก็ถักด้วยถัก x อย่างเดียว อีก2แถว แถวที่63 กับ64 ก็จะจบสีนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอจบสีนี้เราจะยัดใยก่อน แล้วก็ค่อยถักต่อนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนๆถักแถวนี้ 8xa ให้จบก่อนนะคะ แล้วก็ต่อ x ต่อ x อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวแอดมินบอกหลักก่อน แถวที่63 64เนี่ยจะได้ 54x นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมายัดใยแล้วก็ถักต่อแถวที่65กันค่ะ จบแถวที่64แล้วนะคะ เดี๋ยวเราทยอยยัดใยนะคะเพื่อนๆนะนี่ข้างในเป็นแบบนี้นะ ก็คือเราจะยัดตรงขาตรงนี้ให้เต็มก่อนนะคะ พอเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มค่อยๆยัดขึ้นลำตัวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็เอาใยมานะ มัน จะมองเดี๋ยวนะแอดมินพยายามจะ ถ่ายให้เห็นเวลายัด พยายามใช้นิ้วอะค่ะดัน ดัน ดันตรงรอยต่อขากับลำตัวค่ะ ให้ใยมันเต็มนะคะ งานมันจะได้สวยๆนะ ช่องมันยังกว้างเรายังแบบ ยัดมือเข้าไปได้ทั้งมือค่ะ มันก็จะยัดง่ายหน่อย เห็นนิ้วแอดมินไหมคะ ตรงเนี้ย เราต้องยัดให้มันเต็มนะ มันเหมือนก็จะเป็นพุงน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ นิ้ว แอดมินอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงพุงเขาเนี่ยค่ะ พยายามจะดัน ใยเข้าไปตรงพุงเขาให้เต็ม นี่จ้ะ ประมาณนี้ก่อนนะ ยังหลวมเยอะเลยนะคะเนี่ย ยังยัดได้อีก ยัดเพิ่มไปอีกดีกว่า นี่ค่ะ พอกดลงไปแล้วมันยังบุ๋มบุ๋มมันไม่ได้แบบเด้งสู้มือเหมือนขาแบบนี้ค่ะ เราก็ยัดเพิ่มได้ ตัวใหญ่ก็จะเปลืองใยนิดนึง ด้านหลังนะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ส่วนตัว ต่อไปแถวที่ 65 ทีนี้พอยัดใยแล้วก็จะ ถัก จับถักลำบากนิดนึง เวลาถักอะค่ะ แอดมินจะเอาขาดันไว้ที่พุงตัวเอง ท้องตัวเองอะค่ะ แล้วก็จะจับ แบบเนี้ย มันก็จะ ช่วยให้เราถักอันเนี่ยที่ความเด้งนี่คือพุงแอดมินนะคะ มันก็จะเหมือนเราก็จะจับถนัดขึ้น แถวนี้เราต้องเปลี่ยนสีนะคะ เราจบที่ 64 ต่อไปแถวที่ 65 เดี๋ยวนะคะ ดูสิ ยังไม่ทันไรเลย ใยเกี่ยวละ ขึ้นแถวที่ 65 นะคะ แอดมินเอาเป็นสีเขียว เขียวขี้ม้านะคะ แถวที่ 65 65 นี่เราจะถักด้วย 7XA นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ A นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆถักต่อนะ 7XA จนครบแถว แล้วก็ต่อด้วยแถว 66 67 อีก 2 แถวนะคะ ที่ถัก X อย่างเดียวก็จะได้แถวละ 48 นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับมาถัก แถวที่ 68 ที่จบสีเขียวเนี่ยนะคะ เอาใหม่นะคะ เพื่อนๆถัก 7XA ไปอีก 5 ชุดจนครบแถว แล้วก็ถัก X อย่างเดียวแถวที่ 66 กับ 67 นะคะ จะได้แถวละ 48x นะคะ แล้วก็ถ้าใยที่เรายัดนะคะ มันฟูออกมาเพื่อนๆใช้นิ้วเนี่ยนะ นิ้วกลาง นิ้วนางเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ กดใยลงไปในขณะที่เราแทงเข็มนะคะ เข็มเราจะได้ไม่ไปเกี่ยวใยออกมานอกงานนะคะ เพื่อนๆถักต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาถักต่อกันค่ะ ต่อไป แถวที่ 68 นะคะ 68 เราจะถักด้วย 6x แล้วก็ A ค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆถักต่อนะคะจนครบแถว แล้วก็เดี๋ยวพอจบสีนี้ เราจะเหลืออีก5แถวก็จะจบลำตัว เพราะฉะนั้น 5 แถวสุดท้ายเนี่ยเราก็จะใช้สีเดียวกันนะคะ ก็จะไม่ได้จบที่4แถวก็เป็น5แถวนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆถัก 6XA ให้ครบแถวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเปลี่ยนสีกันค่ะ ไปเปลี่ยนสีนะคะ เป็นแถวที่ 69 นะ 69 หลักสุดท้ายเราก็ไม่ต้องปิดนะคะ เหมือนเดิม แต่นะ ให้มันจับได้นิดนึง ใช้เป็นสี เขาเรียกสีอะไรอะ ชมพูส้มๆนะคะ เราเหลืออีก5แถวนะคะ แล้วเราก็จะใช้สีเดียวนะคะ แถวที่ 69 69 ถึง 70 ค่ะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียว จะได้แถวละ 42x นะคะ เดี๋ยวนะ แอดมินถักไปจนถึงตัดใหม่นะคะ จะได้ 42x นะ นี่ค่ะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวค่ะ 2 แถวนะคะ เดี๋ยวกลับมาถักต่อกันค่ะ ต่อไปแถวที่ 71 71 ถักด้วย 5XA ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ A นะคะ จะต้องได้ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆถัก 5XA ต่อจนครบแถว แล้วก็ต่อแถวที่ 72 ด้วย x อย่างเดียว จะได้ 36x นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักแถวสุดท้ายกันค่ะ ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 73 ค่ะ ถักด้วย 4XA ค่ะ ก็จะได้ 6 ชุดนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ A เพื่อนๆถักต่อจนครบแถวก่อนนะคะ จบแถวแล้วค่ะ ปิดงานได้เลยนะคะ จบแถวนี้เพื่อนๆแทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่1 ไหมในส่วนแถวสุดท้ายเนี่ยค่ะ ดึงยาวนิดนึงนะคะ ดึงสัก 3-4 คืบค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปใช้เย็บติดกับ ส่วนหัวนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆดึงไหมที่คั่นออกได้เลย เดี๋ยวเราจะยัดใยให้เต็มเลยนะคะ ในส่วนของลำตัว ยัดใยได้เลยค่ะ พยายามยัดข้างๆเนี่ยค่ะ ให้เต็ม ค่อยๆยัดเข้าไปนะคะ ใช้นิ้วช่วยอะค่ะ ช่วยดันไป ดันเข้าไปแล้วก็ เราจะรู้ว่าตรงไหนที่มันแบบ ดูแบบโหว่งๆไม่ค่อยเต็มอะค่ะ เราก็เอานิ้ว ยัดเข้าไป ดันใยเข้าไป อีกนิดนึงนะคะ แอดมินอยากให้ข้างๆเขาดูแบบเต็มๆ เวลาเย็บออกมาเป็นตัวจะได้สวยๆ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู ไอ้ตัวสีชมพูเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ยเต็ม เต็มเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นตัวสวย แล้วเวลาไปต่อกับหัวเนี่ย หัวก็จะแข็งแรงนะคะ ตัวใหญ่ก็จะเปลืองใยนิดนึงนะคะ แต่งานออกมาก็จะ น่ารัก กอดได้ตัวใหญ่ เพื่อนๆถักเสร็จแล้วก็ ส่งมาอวดกันบ้างนะคะ ส่งมาให้ชมมั่ง ส่งไปที่เพจก็ได้ค่ะ เพจชื่อเดียวกันกับช่องเนี่ยค่ะ ส่งไปในกล่องข้อความอะค่ะ มีเพื่อนๆหลายท่าน หัดถักครั้งแรกแล้วก็ส่งผลงานมาให้ดู แอดมินเห็นก็ดีใจค่ะ บางท่านถักสวยเลยค่ะ ถักออกมาน่ารักกว่าของแอดมินอีก เนี่ยอันไหนที่นิ้วเราเหมือนแบบนิ้วเรายังผ่านไปได้แบบ ง่ายๆเนี่ยค่ะ ก็แสดงว่ามันยังหลวมๆอยู่นะคะ ทีนี้ในส่วน ตัวที่จะไปต่อกับส่วนหัวเนี่ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวนี้มันตัวใหญ่นะคะหลักที่มันจบเนี่ยมัน30หลัก มันค่อนข้างกว้างพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย คอมันก็จะไม่ค่อย ต่อไปแล้วถึงแม้ตรงนี้เราจะหลวมนิดๆอะไรเงี้ยมันก็ <coughs> ยังพอมีความแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ก็ ให้ดีก็คือยัดไปให้มันเต็มดีกว่า ประมาณนี้ละค่ะ แอดมินได้ประมาณนี้นะ เพื่อนๆดูช่วงตัวนี้นะเห็นไหมคะ อันนี้ถ้าเราไปต่อหัว มาเราได้ส่วนตัวกับหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวลองวัดดูกับตัวต้นแบบดิ โอ้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าเลยค่ะ นี่สูงกว่า เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะเดี๋ยวพอถักเสร็จเย็บเสร็จแล้วเราค่อยมาวางเปรียบเทียบกันนะคะ ว่า แค่เปลี่ยนเข็มจากเบอร์2เป็นเบอร์3จะใหญ่กว่าแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนสุดท้ายกันค่ะ วางไว้ก่อนนะ เต็มกล้องไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ไปนะคะส่วนสุดท้ายเป็นส่วนปาก ส่วนปากเนี่ยมันจะมีแค่8แถวนะคะเพื่อนๆทีนี้แอดมินอยากจะใช้เป็นสีโทนอ่อนนิดนึงเพราะว่า ส่วนปากเนี่ย พอเราต้องใช้ติดจมูกหรืออาจจะต้องเป็นวิธีการปักอะค่ะ ก็คือถ้าเป็นสีเข้มเนี่ยถ้าเราปักแล้วเนี่ยจมูกมันจะไม่เห็นมันจะไม่เด่นนะคะแอดมินก็เลยจะเลือกเป็นโทน สีอ่อนนิดนึงนะคะก็จะใช้ม่วงอ่อนกับสีขาวนะ เรามาเริ่มที่แถวแรกของปากนะคะแอดมินใช้เป็นสีม่วงนะ ปากเราก็จะเริ่มที่แถวแรกด้วย 6x ค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะพันไหมไปที่นิ้วนะแล้วก็ถักเข้าไปในวงกลม 6x ค่ะ 1 2 3 4 5 6 ดึงงานเข้าหากันนะคะ ขั้นแถวเหมือนเดิมค่ะ แถวที่2ค่ะ 6V ค่ะ V ที่1 V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5 V ที่ 6 ต่อไปแถว 3 แถว 3 จะเป็น XV ค่ะ 6 ชุด X V X V เพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว ต่อไปแถว 4 ค่ะ 2XV ค่ะ 6 ชุดนะคะ 1 2 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว X สุดท้ายไม่ต้องปิดนะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราเปลี่ยนสี เดี๋ยวนะแอดมินดูนิดนึง ถ้าเป็นสีขาว ก็จะดูเกินกลืน ขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เอาเป็นสีนี้ดีกว่า แถวที่ 5 นะคะ เปลี่ยนสี แถวที่ 5 เราจะถักด้วย 3x แล้วก็ V เดี๋ยวแอดมินเปลี่ยนสีก่อนนะคะ 3xV นะคะ เปลี่ยนเป็นสีครีม สีน้ำตาลอ่อนนะ 1 2 3 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถวได้ 6 ชุด ที่ 6 ค่ะ แถวที่ 6 ถักด้วย 4xV ค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว ไปแถวที่ 7 ค่ะ 5xV ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ V เพื่อนๆถักต่อที่เหลือนะคะ แถวที่ 7 แล้วนะคะ ตอนแรกบอกเพื่อนๆว่าตัวปากจะมีแค่ 8 แถวใช่ไหมคะ ทีนี้แอดมินลองดูขนาดแล้วเนี่ย ถ้า 8 กับหัวที่มันใหญ่มากกว่าตัวต้นแบบเนี่ย แอดมินขอเพิ่มอีกแถวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นแถวที่ 8 กับแถวที่ 9 นะคะ ให้เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวนะคะ ถัก x อย่างเดียว 2 แถวจะได้แถวละ 42x ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันนะคะ ถัก x ไปก่อนอีก 2 แถวนะคะ ใช้สีเดิมเนี่ยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนสีแล้วนะคะ จบแถวที่ 9 แล้วนะคะ เพื่อนๆปิดงานค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง ถักโซ่1นะคะ ดึงสัก 3-4 คืบนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้ใช้เย็บ ติดกับ ส่วนหัวนะ ตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะคะ แล้วก็แอดมินขออนุญาต คลิปนี้ เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวขอต่ออีกหนึ่งคลิปสำหรับการเย็บนะคะ มันจะต้องออกมาตัวใหญ่ มากๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดมินต้องกะดูก่อนว่า ในส่วนของจมูกนี่เราจะ ใช้เป็นปักหรือเป็นแบบแปะดีนะคะ เดี๋ยวขอดู อุปกรณ์ก่อนนะคะ เพราะว่าดูแล้วหน้าค่อนข้างน่าจะใหญ่พอสมควร แอดมินจะมีจมูกใหญ่ประมาณนั้นไหมเดี๋ยวนะคะ ขอดูก่อนนะคะ จมูกใหญ่สุด ใหญ่สุดที่แอดมินมีนะ แล้วช่วงนี้ร้านอุปกรณ์ที่เคยซื้อประจำก็ ปิดบ้างเปิดบ้างนะคะ นะ จริงๆใช้เป็นจมูกสำเร็จประมาณนี้ก็ได้นะคะ น่าจะพอได้อยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อนๆ เราก็เตรียมพร้อมเย็บประกอบ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเจอน้องแล้วนะคะ ว่าน้องจะตัวใหญ่ขนาดไหน อันนี้แค่เอาลงมาต่อนะคะเนี่ย ยังไม่เต็มกล้องเลย ต้องปรับกล้องใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ